นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง แม่หม้ายไร้เดียงสา ตอนที่ 17 ทนายประทีปกลับมาที่รีสอร์ทด้วยอาการหลังงุ้มคอตก เพราะอีกคนสั่งให้ไปช่วย แต่อีกคนกลับไม่ต้องการให้ช่วย ไม่อยากจะเชื่อว่าคนที่ดูว่าง่ายกลับหยิ่งทะนง ผมทำเต็มที่แล้วครับ ทนายประทีปถอนใจก่อนจะบอกออกมา แกส่ายหน้าอย่างละเหี่ยใจเมื่ออะไรอะไรไม่เป็นไปอย่างที่หวัง ส่วนวิษณุก็ได้แค่ข่มอารมณ์ความไม่พอใจเอาไว้ เพราะรู้ว่าสรัญญาไม่ต้องการจะพบเขา แต่พอเขาอยากจะช่วยเรื่องคดี เธอก็กลับไม่ต้องการความช่วยเหลือที่เขาพยายามส่งมอบให้อยู่ดี จะยิงไปถึงไหนกัน วิษณุคำรามด้วยความขัดใจ ทั้งที่เขาอยากจะช่วยเธอให้ผ่านพ้นเรื่องคดีไปได้ แต่เธอกลับไม่ได้อยากความช่วยเหลือจากเขา วิษณุคงใจร้อนมากเกินไป เขาโกรธจัดหยิบเอาโทรศัพท์มือถือออกมา กดเลือกโทรหาสรัญญา แต่เธอกลับไม่รับสายของเขาเสียอีก อินทร์เองก็ห้ามไม่ทัน ทั้งที่รู้ว่าร้อนไปก็ยิ่งทำให้ทุกอย่างแย่ลง แต่ทว่าวิษณุกลับไม่สนใจคำทักท้วง เขาขับรถมุ่งหน้าตรงไปหาหญิงสาวจอมหยิ่งทันที เธอยังเปิดร้านและใกล้จะปิดเต็มที และเขาต้องไปให้ทัน เป็นอย่างที่คิดไว้ ป้าเอมกำลังเป็นคนปิดร้าน แต่เขารีบถลาเข้าไปทันทีโดยไม่สนใจเสียงห้ามปรามของป้าเอม ที่กลัวจะมีเรื่อง สีหน้าของวิษณุบึ้งตึง ไม่เห็นสรัญญายืนจ้องหน้าเขาอยู่ เธอหันไปมองภูพิงที่กำลังนั่งทำการบ้านที่โต๊ะ พยายามสื่อความหมายว่าเขาไม่ควรแสดงอารมณ์ต่อหน้าเด็ก เขาหอบหายใจพยายามผ่อนคลายความโกรธลง ก่อนจะหันไปมองเด็กชายที่มองเขาอยู่ด้วยดวงตาแป๋วๆอย่างสงสัย สวัสดีฮะลุงเอก ภูพิงลงจากเก้าอี้ก่อนจะอ้าแขนวิ่งเข้ามากอดเขาทำให้วิษณุใจเย็นลง เขานั่งลงเพื่อกอดเด็กชายเต็มอ้อมแขน สวัสดีหมีของลุง เป็นยังไงบ้างลูก ทำการบ้านเสร็จหรือยังครับ เด็กชายส่งเสียงอ้อนตามภาษาของเด็ก ยังเลยฮะ ลุงเอกไปไหนมาฮะ ทำไมไม่มาหาภูเลยฮะ ภูคิดถึง พอเจอความไร้เดียงสาของเด็กเข้าไป เขาก็ได้แต่ จิตใจอ่อนยวบ ลุงไปทำงานมาครับ ขอโทษนะครับ ช่วงนี้ลุงงานยุ่งไปหน่อยนะ เขาจำใจต้องพูดปด กินข้าวหรือยัง หิวหรือเปล่า เด็กชายเล่าเรื่องโน้นเรื่องนี้ไปตามประสา เพราะสรัญญาไม่ได้พูดถึงเขา ไปในทางที่ไม่ดี ส่วนทางเด็กชายไม่รู้ความ เป็นมาซึ่งระหองระแหงเรื่องของผู้ใหญ่ และเขาก็ใจเย็นมากพอที่จะค่อยเป็นค่อยไป เอาอย่างนี้ไหม ลุงโทรสั่งพิซซ่ามากินกันดีกว่า เขายิ้มอย่างอารมณ์ดี ก่อนจะลุกขึ้นหยิบโทรศัพท์มือถือมาสั่งของรองท้อง แต่สรัญญาขัดขึ้นมาด้วยความขัดใจ อย่าดีกว่าค่ะ คุณมีงานยุ่งไม่ใช่หรอคะ อีกอย่าง เขายกนิ้วชี้ขึ้นห้าม อย่ามาห้ามผมสร้อย ผมมีเรื่องจะคุยกับคุณ อย่าคิดจะมาห้าม อย่าคิดจะมาไล่ผม ไม่งั้นผมระเบิดลงแน่ เขาขยับเข้าไปกระซิบข่มขู่ข้างหูของเธอ ก่อนที่เขาจะสั่งพิซซ่าเมื่อมีพนักงานรับสาย และสรัญญาก็ทำอะไรไม่ได้มากต่อหน้าลูกของเธอ ได้แต่ทำหน้าบอกบุญไม่รับ เขาพูดคุยกับภูพิงอย่างเป็นกันเอง ซึ่งปกปิดอารมณ์ที่ยังคุกรุ่นเอาไว้ในใจลึกๆ ไม่ให้เธอรู้ว่าเขายังคงตั้งคำถามอย่างโกรธถึงความหวังดีที่เขายังคงมีให้กับเธอ พิซซ่ามาส่งแล้ว ป้าเอมอยู่ช่วยเตรียม จาน คอยดูแลความสะอาดเรียบร้อยให้ทุกคน ในเมื่อบรรยากาศยังคงอยู่ในความสงบกระทั่งทุกอย่างผ่านพ้นไป แม้ว่าสรัญญาจะไม่ได้แตะพิซซ่าที่เขาสั่งมาเลยแม้แต่คำเดียว ลุงมีเรื่องจะคุยกับแม่สร้อยของภู ภูขึ้นห้องไปก่อนได้ไหมลูก วิษณุบอกเด็กชายอย่างใจเย็น ขณะที่เด็กชายยิ้มแก้มปริ เพราะอิ่มแปร่ แกเก็บการบ้านเก็บกระเป๋า เก็บใส่กระเป๋าและเตรียมตัวขึ้นห้อง โดยมีป้าเอมคอยดูแลอย่างใกล้ชิด อีกใจก็กลัวว่าทั้งคู่จะต่างร้อนใส่กัน และไม่ยอมกัน รู้หน้าแต่ไม่รู้ใจ แต่วิษณุก็บอกกับป้าเอมด้วยความใจเย็น ผมฝากตะพูด้วยครับป้าเอม ผมจะไม่ใช้กำลังแน่ ถ้าสร้อยเขามีเหตุผลมากพอ เขาบอกอย่างใจเย็นก่อนจะมองมาที่สรัญญา ผมแค่อยากช่วย ไม่ได้อยาก ไม่ต้องการอะไรของคุณ และถ้าเห็นว่าผมเลวนัก ถึงกับจะตบจะตีเพศหญิง ก็เตรียมเรียกตำรวจได้เลย ป้าเอมได้แต่อึกอัก มองคนนี้ทีคนโน้นที คุณสร้อยล่ะคะ อยากให้ป้าเอมอยู่ด้วยหรือเปล่า สรัญญายังคงกอดอก อย่างคุมเชิง เธอ ตอบออกมาในที่สุด สร้อยฝากตะปูด้วยค่ะป้าเอม มันเป็นคำประกาศสิทธิ์จากเจ้านายสาว สุดท้ายป้าเอมก็พาภูพินขึ้นไปข้างบน สรัญญารออยู่ว่าจะได้ยินเสียงปิดประตูเมื่อใด และเมื่อมีเสียงประตูปิด เธอก็เริ่มตั้งคำถามใส่เขา คุณจะมาที่นี่ทำไมอีก ก็บอกแล้วไงว่าฉันไม่ต้อนรับคุณ น้ำเสียงของเธอไร้เยื่อใย จนคนฟังได้แต่ขบกรามแน่นด้วยความขัดใจเช่นกัน หยิ่งไม่เข้าเรื่อง ผมต้องการจะช่วย เงินของคุณแค่นี้จะเอาที่ไหนมาสู้ค่าทนายแพงๆ แต่ไม่มีประสิทธิภาพกันฮะ อย่าเรื่องมากนะ เขาสบถออกมาอย่างหัวเสีย เพราะอยากจะโวยวายใส่ผู้หญิงตรงหน้า ที่เอาแต่เถียงอย่างข้างๆคูๆ สรัญญาไม่เคยถูกเขาต่อว่ามาก่อน และเธอ ก็หยิ่งมากพอที่จะไม่ยอมรับความช่วยเหลือจากคนที่เคยหลอกลวงเธอ อย่างมีศักดิ์ศรี และหยิ่งทะนง ฉันไม่ได้เรื่องมาก และฉันไม่ต้องการความช่วยเหลือจากใคร โดยเฉพาะคนโกหกหลอกลวงอย่างคุณ เธอเข็นเขี้ยวต่อว่าเขาอย่างไม่ยอมแพ้เช่นกัน เขาปราดเข้ามากระชากแขนกลมกลึง กระแทกอกกว้าง คุณจะว่าอะไรผมก็ว่าได้ แต่อย่ามาทำหยิ่ง ทั้งที่คุณกำลังจะแพ้ ใช่ ผมเคยโกหกคุณ แต่คุณจะเชื่อหรือไม่ก็ตาม ผมก็ไม่เคยโกหกเรื่องที่ผมหวังดี เธอแสยะยิ้มราวกับเรื่องที่เขาพูดเป็นเรื่องร้ายกาจสำหรับเธอ ไปให้พ้นนะ คนเลว ทำไมคุณไม่ไปให้พ้นจากชีวิตของฉัน เธอว่าด้วยความน้อยใจ โกรธเขาไปสารพัด คนเลวยิ้มมุมปากด้วยความเจ้าเล่ห์ผมคงอยากกลับมาชิมคุณซ้ำละมั้งก็คุณน่ะหวานได้ดังใจผมเหลือเกินนี่สร้อยจ๋า เขาแกล้งกระเซ้าเย้าแหย่ แม้จะโกรธแต่ก็คิดถึงความหวานและกลิ่นหอมยิ่งตอนนี้เธอก็อยู่ใกล้จนเขาอยากชิมซ้ำๆเธอผลักเขาออกและตบหน้าเขาอย่างแรงดังเพี้ย เขาสะบัดหน้าตามแรงตบก่อนจะคำรามออกมาและแล้วเสียงกรีดร้องก็กลายเป็นเสียงอึกอักเมื่อวิษณุมอบจุมพิตที่ป่าเถื่อน เพื่อสยบอารมณ์ร้อนๆของทั้งเขาและเธอลงก่อนที่เขาจะถอนริมฝีปากออกสบตาเธอทั้งคู่ ต่างหอบหายใจ อย่างพยายามจะตั้งสติและเขาก็ตั้งสติได้ก่อน คุณตบผมจูบเราหายกัน เขายิ้มมุมปาก ตวัดปลายลิ้นเลียริมฝีปากเพื่อซึมซับเอาความหวานของเธอ และเธอก็โมโหผลักเขาและตบเขาอีกด้วยความโมโหของเธอ อย่างอดใจไม่ไหวและเขาก็ตอบรับด้วยจูบ เช่นเดิมแต่รุนแรงกว่าเดิม เธอจิกทึ้งเขาออกมาและผลักใส่เขาแต่ทว่าแรงของเธอหรือจะสู้แรงของบุรุษเพศ อย่านะ ฉันไม่ได้ง่ายอย่างที่คุณคิดนะ แต่เขากลับหัวเราะเบาๆ จะง่ายหรือไม่ง่ายคุณก็ร้องพี่เอกค่ะพี่เอกขามาแล้วนี่จะร้องอีกสักยกสองยกจะเป็นไรไป จบแล้วนะคะ แม่หม้ายไร้เดียงสาตอนที่17เนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ ก็ เป็นตามนี้แหละ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะนิยายของตาด้วยเนาะถ้าไม่ชอบก็ผ่านเลยไปเนาะ หาตอนไหนไม่เจอเข้าไปใน playlist ค่ะ แล้วก็ค้นหาเรื่องที่คุณอยากฟังอย่างเช่น เรื่องนี้นะคะ แม่หม้ายไร้เดียงสาเนาะ กด play เนาะแล้วมันจะรันไปให้คุณตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนล่าสุดนะคะไม่ต้องเสียเวลาหาโดยการพิมพ์เนาะแต่ทำให้เป็นตอนๆอยู่แล้วนะคะอยากฟังเรื่องไหนฟังฟรีได้เลยค่ะเสียแค่อินเทอร์เน็ตของคุณแล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยชมผู้สนับสนุนให้ตาด้วยเนาะตาจะได้มีเงินไปจ่ายหนี้สินนะคะขอบคุณล่วงหน้าค่ะ ยิ่งให้ก็ยิ่งได้รับเนาะแล้วก็ เขียนความคิดเห็นมาพูดคุยกันได้นะคะ รักนะคะบุญรักษาสวัสดีค่ะ